ระหว่างที่ผม stream อยู่นั้น มีคนดูทักมาถามว่าพี่ครับขอคลิปแนวทางในนี้ได้ไหมครับ อาจารย์ไป สวัสดีชาว League of Legends ทุกคนเลยครับ ตอนนี้อยู่กับรายการสอนผู้เล่นใหม่ให้เกิดทุกข์ อี พี สองครับผมตบมือหน่อยเร็ว ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่คิดอยากจะลองเกมนี้กัน โดยไม่ว่าคุณจะดูจาก arcade หรือที่ไหนก็ตามแต่ โดยผมประธานสมาคมรักเกมมาแห่งหมู่บ้านรูเทราและคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอในตำแหน่งที่ทุกคนอาจคิดว่า เฮ้ย มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือเปล่าสำหรับผมเหมาะแน่นอน นั่นก็คือตำแหน่งป่าครับผม เจ็ดเค ส่วนตำแหน่ง jungle นั้นตัวละครที่เราจะแนะนำก็คือ หลายคนอาจคิดว่า เฮ้ย พี่ลงมาเตยีหรือเปล่า วูคองหรือเปล่า คาซิกหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเล่นง่าย ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่องนี้เราไปทำกัน ตัวละครที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ นั่นก็คือลีซินครับผม เจ็ดเค มันเหมาะยังไงวะ แต่ก็ได้แล้วครับ ช่องนี้เราแนะนำถ้าคุณเล่นเป็นคุณไต่ rank สบายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ส่วนด้าน skill play ของลีซินนั้นค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยก็ว่าได้ มีทั้ง slow มีทั้งโล่ มีทั้ง skill Q ที่แม่งพุ่งเข้าไปหาได้ เหลือยังห้ามเตะที่สามารถเตะเขาหรือเตะเราก็ได้ <laughs> เตะเรามาถึงเตะตัวเขานะมาหาเราแล้วแม่งก็ชิบหายกันแน่นอน ส่วน skill play ต่างๆ ผมขออนุญาตตัดภาพไปในเกมครับผม ตัดภาพไปในเกมครับผมไป โดยส่วนตัวผมจะเริ่ม red ก่อนนะครับ เพราะด้านบนเราเป็นนาซัตเราไม่สามารถ gank ในต้นเกมได้ เพราะเราต้องปล่อยให้มันฟาร์ม เพราะคู่ล่างมันจะมี ซี ซี พอตัวเหมือนกัน กลางแล้วก็มี ซี ซี เหมือนกัน เพราะเราจะเล่นกลางกับล่างแทนในเกมนี้ โอเค เป็นไง อ่านเกมขาดนี่ไง เพราะล่างมันมีลักเอเรียวไอ้กลางมันมีสหา ซึ่งมาสหาไม่มี skill หนีแปลว่าเราจะเข้าหามันง่ายเฮ้ยอะไรอ่ะ ลุงชอบตบไก่เยดเก ก็ว่าจะอัดคลิปสอนดีๆ มึงมาทำกูต้องเมมซะละไอ้สัตว์เจ็ดแม่กูเริ่มเจ็ดเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ไอ้รักอะรักปากดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกูเพื่อนเดี๋ยวโดนกูเน่เน่เดี๋ยวโดนกู เดี๋ยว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  เราจะทำการเล่นเกมนี้ครับเริ่มแรกผมจะอัดชิวๆนะแบบว่าอัดแบบนั่งในเกมชิวๆสบายๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งเจอคนปากดีอย่างเงี้ยแบบมันต้องเมมไม่คนดูเราต้องเมม จริง ถ้าเจอคน toxic เราก็เนี่ยคือ mute ออไปแค่นั้นแหละคนดูหรือไม่ mute ออก็ปิดแชทมันไปแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยรักฮะรักมา top ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะหรือจะมามาป่วนกูวะ ไม่แน่มันอาจจะมาป่วนผมก็ได้ เพราะเมื่อกี้ว่าผมน่าจะเริ่ม red นั่นไงว่าคำละมันมาละมันมาละโอเคโอเคอัพคิวมาโอเคงั้นก็หวานเจี๊ยบสิครับโอเคอีกนะอีกแล้ว มาดิรักแน่จริงก็เข้ามาดิคัดตะโคย เพราะส่วนตัวผมจะเวลสองคนนี้ผมต้องรอรอเลือดรอเลือดก่อนรอเลือดก่อน โอเคเลือดห้าร้อยยังห้าร้อยยังโอเคสมัยเวลสองพอดี ตอนนี้ครับทำการครับกาลิโอมาซ้อนพอดีครับคิวปิ้วโอเคโดนทีแฟดไปดิเดี๋ยวมึงเจอกูไปละปากดีอ่ะหมาปากปากดีอ่ะ โอ้ยโดนล็อกอีก โอเคครับ W เออ ปากดีอย่างนั้นเหรอปากดีอย่างนั้นเลยชอบตบไก่เย็ดเคเข้ามาอีกเลยอึ่งตัว ปากดีอย่างนั้นเลยลุงชอบตบไก่เป็นไงลีชอบตบไก่เหมือนกันนี่ไอ้เหี้ย toxic ปีหนึ่งที เริ่มแรกผมว่าจะไปบนด้วยคนดูแต่เห็นเลือดเลือดโอเคเลือดล่างไอ้เลียวมึง low จัดขนาดนี้กลางก็ low ต้องไปจำล่างเพราะว่าล่างมันมี support กับ เอ ดี ใช่ไหมล่ะ เราต้องตัดสินใจให้ดีๆเว้ยว่าเราจะเล่นเล่นไหน เห็นปะเห็นปะแล้วแรกผมว่าจะเข้ากลางนะแต่ล่างล่างล่างมาอยู่คนเดียวเว้ยซึ่งป่ามันน่าจะอยู่บนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเพราะมันโผล่ไม่นานนี่มันต้องอยู่มันอยู่บนตอนนี้ครับล่างครับตอนนี้ เลงดีๆ ดับเบิลยู คิว ปิ้วหลอกเทขอโทษที่ร้านนะเพื่อนพอดี skill พี่แม่นไปหน่อยนี่เป็นไงเป็นไง แล้วตอนนี้ผมก็ต้องทำการตัด creep นะ ตัดป่าตัดป่ามันหน่อย เขาเรียกว่ามาทีต้องไอ้คุ้มดิเออเป็นรีไงรี เฉามันจะฟาร์มช้ากว่าผมนิดนึง จริงไม่ไม่รู้มันนิดมากนิดนะแต่ก็รู้สึกว่านิดนึงนี่นิดนึง เอ้าอย่าบนกูแตกเอ้าอะไรวะ ตอนนี้สถานการณ์ด้านบนนี้คือแบบแย่สัสๆเลยไม่แย่ไม่ว่าโคม่าแล้วจริง คือจะว่าไงนาซัตคือแบบฟาร์มก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อีกแบบ โอ้ยเมนาซัตล่ำร้องไอ้เหี้ย เจอ meta เลยก็ไม่รู้แม่งบนสองงี้นาซัตกูแบบฟาร์มก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ดีไม่ดีเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวป้อมเนี่ยนั่นนั่นนั่นมันจะเอาแล้วนะเดี๋ยวส่งผมว่ามันน่าจะเอาผมรอซ้อนดีกว่าไปไปไปมันจะเอานั่นน่ะเรียบร้อยนั่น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 ทำการด้อมๆมองๆผมดูอาถอกอาถอกก็มันจะเอาเรียบร้อยเอาไม่คุณขาคำไม่เอาละเดี๋ยวอีหนึ่งทีคิวหนึ่งทีอิวหนึ่งที มาดิไอ้เหี้ยลิงลุงผู้ตกไก่มาดิถัดโอเคโดนล็อกกูต่อให้กูต่อให้ก่อน กูต่อให้ก็ยิงไปหนึ่งทีโอเคแฟดหลบโอ้ยนึกว่าจะแน่นึกว่าจะแน่ไอสัตว์ทำเป็นหลบทำเป็นหลบไอ้เหี้ยรักบอกไอ้เหี้ยถ้าไม่หลบกูก็ตายดิไอสัตว์เออ มันมันก็ถูกแม่งนั่นแหละถ้าไม่หลบแม่งก็ตายกูอ่ะกูพร้อม combo ทุกอย่างอ่ะ เหี้ยตอนนี้ครับ ทำการด้อมๆมองๆทำมันจะกลับบ้านครับ safeguard เข้าไปหนึ่งที เล็งมอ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 งเล็งซ้ายเล็งขวาจุกซ้ายขวาโอเคมึงยิงไปไหนอ่ะครับกดอีโมทำไมกดอีโมเดี๋ยวโดนโดนอีคือกูโดนอีคือจุกไปหนึ่งที เดี๋ยวโดนอีคือกูไอ้ลัก จริงเดี๋ยวโดนคืออีคือกู ครับตอนนี้ครับนาซัตทำการมาครับนาซัตนาซัตแบบโอ้ยกูเรียกว่านาซัตโดนล็อกอีกหนึ่งทีตอนนี้ครับ คือเขาไม่เห็นผมไม่ว่าผมยังอยู่เว้ยนะครับทำการซ้อนครับ safeguard เข้าไปหนึ่งทีคิวไปหนึ่งทีโอ้ยคิโดนเฉยวะมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ulti เรียบร้อย มาลิงไอ้เชี่ยพี่ลิงดิลุงพูดว่าตบไก่อะกูตบมึงเป็นไงอะเพื่อนนี่ตบไก่ไปหนึ่งทีโอเคชิบหายเฉามาครับเฉามาครับ ปื้อเรียบร้อยกูแตกโอเคยังดีที่เฉายังไม่ได้ assist วะถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ แต่นาซัดกูอะน่าเศร้าจริง <laughs> หนึ่งห้าไปแล้วเยอะเดี๋ยวไปพิมพ์แค่ว่า sorry ไปก่อน ตอนนี้สกอร์ผมค่อนข้างที่จะดีดูดีมีออร่าหน้าไม่มอง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนะครับเดินเกมเป็นมันจะสบายง่ายเว้ย ถึงสกอร์ทีมเราไม่จะสูสีกันก็เถอะ แต่ก็จังหวะนี้ครับมันเกิดการเอามังกรครับในกาเลโอครับจะเข้าไปจินกูนำหน้าโอ้โหจินแม่งอยากกระแทงไอ้เรียบร้อย จินโดนโถมจินโดนโถมกูว่ากูโดนตีเรียบร้อยครับตัวนี้กำลังหาเตะเตะกระดูกเข้าไปโอ้โหโดนสอง โอเคสวยโอ้โหจังหวะนี้คือแบบ ไอ้เหี้ยดงโอ้ยแฟดลั่นกันหมดอะจริงจังหวะนี้คือแฟดแฟดสองอะโอเคโดนหนึ่งคนไม่เป็นไร ไปครับตัวนี้ครับทำการจะดันป้อมครับ คือเจ้าเมื่อกี้ทำไมถึงไม่เข้าร้านมันเสี่ยงตายเพราะถ้าผมตายปุ๊บไอ้เหี้ยลิฟก็ไม่ได้แล้วเสี่ยงมังกรก็ไม่ได้โอเคแม่งอีเข้ามาไอ้สัตว์นูจะแม่นนูจะแม่นไอเอเลียวนูจะแม่นไอ้หนุ่ม นะครับเราครับลิฟไปครับจินแม่งบังคับกูว่าทำไมกูขึ้นลิฟต์ไม่ได้ไอ้ที่จินครับเรียบร้อยครับล็อกล็อกไปหนึ่งตัว ไม่โดนหนึ่งเดี๋ยวโซ่สองในเซนหน้ากูด้วย ไอ้เหี้ยโดยรัก รักลุงผู้มาตบไก่นี้ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักเลนกลางกูโดนดันไอ้สัตว์แต่กาลิโอมันก็ไปเก็บมาสหาได้ถือว่าโอเคอยู่ จริงเฮียไก่นี่ก็ร้องจังไอ้สัตว์ไก่นี่แม่งโอ้โหตอนไม่ได้เกมไม่มีร้องนะไอ้เฮีย เดี๋ยวกับทำการดอมๆมองๆครับตอนนี้ดอมๆมองๆก็รักก็ไม่น่าจะมีมันไม่เช็คกวาดโอเคไม่เช็คพอดีคิวหนึ่งทีเอาโดนเฉยแค่นี่ก็จุกเอาไปหนึ่งทีถ้าทำไมไม่เป็นไรก็เท่เหมือนกันก็เท่เหมือนกันครับ เผื่อเผื่อเขาเรียกว่าสองร้อยคิวเพเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนนี่เห็นปะเห็นปะเป็นไงรีเจนผู้เปิดไฟนี่ แม่งของจริงไอ้สัสแต่แต่แฟนเมื่อกี้ก็แบบโลกไงแล้วโลกกลัวมัน skill Q ของรักมาล็อกคือล็อกคือตายเลยนะนี่ไปดิไปดิคนกำลังพูดอยู่มึงมาขัดไม่ได้นะเออ เอ้ยบารอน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  เพราะมันเหลือสองตัวน่าจะฟรีบารอนไหม มีแค่รักที่จะเกิดในอีกสี่สามวินี่ก็น่าจะมีปัญหาปะ โอเคเดี๋ยวตีฮันนี่ฟุตก่อนเพื่อนฮันนี่ฟุตก่อนไม่มีเลือดโอเค ตอนนี้มันจะเอาทันผมวะตีนมันเป็น damage มันยิงทีละนัดไม่ใช่เหมือนเวนไม่ใช่เหมือนไคสาที่มันเอาเร็วอ่ะ เออน่าจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันเลยครับทำการครับมาปวนเปลี่ยนครับมาปวนเปลี่ยนครับตอนนี้ครับกาลิโอเข้าไปครับทิ้งบาลอนครับตอนนี้ครับไล่โอเคโอติดเชี่ยนี่อีกโอ้โหแม่งสมัยอำนาจจริงทีสองทีสามที โอเคสวยจัด ตอนนี้ครับไม่จะฟื้นต่อครับฟื้นต่อแต่ไอ้พวกสามตัวก็มาซ้อนพอดีนั่นน่ะ รักเชาอะกับเอเรียวอะไม่ต้องมาแน่ๆไป ซึ่งเพื่อนก็ติ๊กว่าไม่เอาไม่เอาโอเคกูก็ถอยก็ได้วะ เราเชื่อใจเพื่อนเราเชื่อใจเพื่อนโอเคครับโอ้โหกูโดนล็อกพอดีด้วย โอ้โหแต่ละคนคือแบบมึงหิวกันไปไหนโอเค โอเคแม่งดักเกินไปหน่อย ดักอนาคต <laughs> skill Sonic Wave ดักอนาคตอะไรประมาณนั้นคือแบบเอ้ยเฮียโคตรแย่เลย แต่ถ้าโดนเมื่อกี้คือแบบเท่นะจริง ตอนนี้มังกรก็จะเกิดเลยทิ้งบาลอนกัน ตอนนี้เกิดการบทที่กลางครับตอนนี้ครับสามครับตอนนี้ก็โดนลุมครับจินยังไม่มาครับโอเคโอ้โหเหี้ยมาสหาดูดาทัศครับดาทัศครับแต่ว่า รีซินครับทำการด้อมด้อมมองครับด้อมมองมองตอนนี้คือผมเล็งไอเหลียวไปปิ้วโอเคไม่โดนโดนทัศเตะหนึ่งทีเอ้ยเหี้ยก็สวยอ่ะโอเคเข้าถึงเอเรียพอดีสวยจัดสวยจัดตอนนี้เวฟหนึ่งทีชิวหนึ่งทีโอเคจบเกม อ่า พอจะจบง่ายๆมันก็จบง่ายๆอย่างนี้แหละเพื่อนจบเกมภายในยี่สิบห้านาทีหรือยี่สิบหกนาทีถือว่าค่อนข้างเวลาที่แบบดูดีมีออร่าหน้าไปมองเล็กน้อยนี่ครับกาลิโอสั่งการเขาบอกว่าจบจบเพื่อนเพราะอะไรแม่งแต่คือ ในในทีมเราเริ่มแรกมันก็มาชิวๆกับสบายๆใช่ไหมล่ะเออมันมีต้นเกมไงไอ้รักรักอะแล้วมันบอกว่า ลุงมาตบไก่เป็นไงเป็นไงไอสัตว์แม่งแต่ละคนคือเมมจัดนะกูบอกเลย จริงคือส่วนตัวผมไม่นั่งเมมนั่งเงียบแบบแบบมึงตรงโกนกูเนี่ย นี่ครับทำการนะตีป้อมครับตีป้อมคิวทีโอเคได้เขามาหนึ่งตัวตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมตีป้อมไอ้เหี้ยไปตีป้อมทุกกูเพื่อนตีป้อมตีป้อมตีป้อมโอเคสวยจ้าเย้เช่กันเลยคือว่าไก่เย้เช่ อืม ชอบกินแม่ไก่ไหมล่ะเย็ดเคแล้วแม่งออกห้องซะเร็วด้วยนะไอสัตว์เอกกอนไอ้เหี้ยใช่ปะหรือเปล่าวะ เออน่าจะออกไปแล้วเรียบร้อยไงออกล็อบบี้ไปแล้วเฮ้ยเค ไอ้เหี้ยต้นเกมปากดีตอนนี้เงียบกริบเหี้ยเงียบกริบเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมหากชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย